กระผมอดิศรเพียงเกษครับ การเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง ชนะทุกพรรคการเมืองที่ส่งสมัครเข้าแข่งขันครั้งนี้ มีพรรคการเมืองทั้งหมด8พรรคครับ พรรคเพื่อไทยโดยคุณสุรชาติเทียนทองชนะได้คะแนน 29,000 เศษมาเป็นอันดับหนึ่งทิ้งอันดับ2เกือบ 9,000 กว่าอันดับ3 9,000 กว่า ถือว่าชนะทุกพรรคชนะพรรคก้าวไกลชนะพรรคกล้าชนะพรรคพลังประชาชนชนะพรรคไทยศรีวิไลชนะพรรคยุทธศาสตร์ชาติชนะพรรค ครูไทยเพื่อประชาชนและชนะทุกพรรคที่ส่งสมัครนั่นคือ สิ่งที่ถูกต้องผมอยากจะพูดนะครับไม่ใช่ว่าพรรคเพื่อไทยชนะพรรคพลังประชารัฐคือเราชนะทุกพรรค ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่สนับสนุนพรรคการเมืองของแต่ละพรรคของตัวเอง แฟนคลับของเพื่อไทยเกือบ 30,000 คะแนนครับเลือกเพื่อไทย แฟนคลับของพรรคก้าวไกล 20,000 เศษต้นๆ 24,000 กว่าก็เลือกพรรคก้าวไกลมีอุดมการณ์และจุดมุ่งหมายที่ไม่เหมือนกันและเหมือนกันพรรคกล้า ตั้งขึ้นมาใหม่โดยคุณอรรถวิทย์ก็มีแฟนคลับอยู่ 20,000 กว่าถัดลงมาคุณสิระเจนจาคะภริยาลงแทนคะแนนเดิมก็เหลืออยู่7คะแนนเดิม 35,000 เหลืออยู่ 7,500 พรรคไทยพรรคดีก็ถัดไล่มาประมาณ 5,000 กว่า ท่านผู้ชมครับแฟนคลับอย่างนี้ความคิดเห็นทางการเมืองอย่างนี้ผมว่าเป็นดอกไม้ที่หลากสีในสวน ที่โสภิตโสภามากๆครับขอให้ท่านทั้งหลายสนับสนุนพรรคการเมืองของท่านนะครับนักการเมืองของท่านเพื่อไทยหนุนเพื่อไทยก้าวไกลหนุนก้าวไกลมีสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันและแตกต่างกันในแนวความคิดนะครับนั่นคือความต้องการของพี่น้องประชาชนเมื่อแข่งขันกันแล้วก็จบพรรคไหนได้คะแนนมากพรรคนั้นก็ได้รับชัยชนะครับคุณสุรชาติเทียนทองเมื่อวานไปร่วมประชุมกับพรรคประชุมพรรคเพื่อไทยนะครับผมเขียนกลอนสั้นๆต้อนรับท่านนะครับผมเขียนไว้ว่ารับใช้ประชาชน คนหลักสี่ จตุจักรคนดีศรีสมัย ชื่อสุรชาติเทียนทองคล้องดวงใจ เพื่อประชาธิปไตยเพื่อไทยเพื่อทุกคนครับยินดีต้อนรับสสคนใหม่คุณสุรชาติเทียนทองพรรคเพื่อไทยครับส่วนพรรคอื่นท่านก็รณรงค์ที่จะสนับสนุนพรรคของท่านต่อไปนะครับ พรรคใดได้รับความนิยมมากพรรคนั้นไปทำหน้าที่ ในสภาผู้แทนราษฎรในอนาคตเลือกตั้งทั่วไปพรรคไหนได้คะแนนมากก็ไปเป็นรัฐบาลผมอยากให้นายกรัฐมนตรีมาจากผู้แทนราษฎรครับไม่ใช่มาจากบัญชีรายชื่อ ผู้แทนราษฎรเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนพฤษภาปี 2535 เราต่อสู้จนล้มเสียหายตายเสียจากมีวีรชนเกิดขึ้นมากมาย อยากให้ผู้แทนราษฎรให้การเลือกตั้งชี้ขาดว่าคนไหนควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี นอกจากจะตัดอำนาจของสว250 คนไม่ให้มาเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี เพราะสวสมาชิกวุฒิสภาเราเคยเลือกตั้งกันมาแล้ว ถ้าอยากมีสวก็ให้มีมาจากการเลือกตั้ง ถ้ามีปัจจุบันนี้ตัดอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีต่อไป เพราะการเลือกตั้งทั่วไปใกล้เข้ามาแล้วครับ ประยุทธ์เก่งขนาดไหนก็ไปไม่ได้นานหรอกครับ อีกสักหน่อยก็ต้องยุบสภาคืนอำนาจให้แก่พี่น้องประชาชนครับ ขอขอบพระคุณทุกพรรคครับ สวัสดีครับ